เดี๋ยวเรามาดูอีเห็นข้างลายสายใต้นะฮะ อันนี้ตัวเมียเหมือนกัน นี่มานี่มานี่ขึ้นมานี่ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นไปลูก ขึ้นไปข้างบน ขึ้นมา นี่นะคือเห็นข้างลายสายใต้ ไม่ลงไม่ลงขึ้นมานี่ เร็ว นี่นะฮะ นี่ฮะสายใต้ ตัวนี้กำลังท้องอยู่ลุ้นอยู่ฮะ เดี๋ยวโดดใส่พ่ออย่าโดดอย่าโดด นี่นะครับคือสายใต้กำลังท้องอยู่ลุ้นอยู่ นะครับ สายใต้ไม่ได้รับแล้วนะฮะหมดเดี๋ยวไม่พอส่ง <coughs> ท้องได้จะ40 วันแล้วฮะ พ่อดูนมหน่อย พ่อดูนมหน่อยลูก โอ้นมตั้งเต้าแล้ว นะฮะไหนเดี๋ยวพ่อขอดูนมหน่อยลูก อ่ะ กลัวเราเจ็บนะฮะแงบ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  นี่นะครับคือสายใต้